อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะ ปาริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติสิทธิ ยา สัพพะพยวินาสายะ ปาริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะ สัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะ ปาริตังพรูธมังคลัง พระมาตโลกาธิปติสหัมปติ กาดอัญชลีอันทิวรังอายาจถา สันติทาสัตตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต อิมานิมะยังพันเต มะตะกะภัตตานิ มะตะกะภัตตานิ สะปริวารานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ ภิกขุ สังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มาตกะภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหาร
ขอน้อมถวายมัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหาร
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัตตกะภัตตาหาร
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น
แก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้น
ผู้ทำกาลล่วงลับไปแล้วด้วย
ผู้ทำกาลล่วงลับไปแล้วด้วย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ อิทังโน ญาตินังโห ตุ สุขิตาโห ตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีความสุขเถิด